นะครับ วันนี้ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมเนาะ นี่นะครับ เช่นเคยร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ เบอร์โทร 0867305421 นะครับผม มีของมานำเสนอเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแก้เหงานะครับผมเดี๋ยวจะนอนไม่หลับคืนนี้ถ้าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเนาะ อ่ะทีมงานไปส่งของกลับมาก็มานั่งรับประทานโค้กนะครับพี่เป้
โอ้ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วพี่เป้
โอ้ครับ
ท้องกี่เดือน
ไม่ได้ท้องครับ
อ๋อไม่ได้ท้อง
นี่หายแล้วครับหายแล้ว
<laughs> นะครับไฟหลักก็มีเยอะมากนะครับเป็นร้อยหลักเลยนะครับผมเผื่อท่านใดอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองสุรินทร์อย่างเช่นศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับเขตร้อยเอ็ดก็อำเภอสุวรรณภูมินะครับผมเนาะ ก็สนใจเข้ามาเลือกได้นะครับไฟหลักจะมีราคาตั้งแต่หลัก150 บาทนะครับไปจนถึง250 บาทนะครับผมเนาะ อ่ะ เริ่มเลยอันนี้อะไรรอกบ่
ครับรอบครับ
รอกความยาวน่าจะ3 เมตรเนาะตัวนี้
ครับผม
ไม่นี่มันมีบอกอยู่ตัวนี้3 เมตรนี้เห็นไหมตัวหนังสือนี่3 เมตร
3 เมตรครับ
ครับผมตัวละ800 บาทนะครับสภาพใหม่อยู่
ครับ ครับไม่ครับ
นะครับผม เอ๊เขาก็วัดทางอย่างนั้นแหละ ทำจุดจุดลับๆเคยรู้เรื่องบ่จุดจุดลับๆอันนี้อะไร
800 บาทครับ มี
อันนี้มิก Soundcraft 12 ช่อง
สาวครับ ไหน12ครับผม
ตัวนี้เอฟเฟกต์ออกไหม
เอฟเฟกต์ออกปกติ
ปกติเลย
กรุ๊ป 4,700 บาท
4,700 บาทนะครับผม
ยังไม่รวมส่ง
ยังไม่รวมส่งค่าส่ง 200 บาทมันนี้เอาหงายคว่ำให้ดูแท้นะครับตัวนี้
ครับผม
บอกเลยว่าแท้ครับนี่
นี่
แท้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าแท้นะครับตัวนี้แท้แท้แท้นะครับผม
ครับ ครับ
ลักษณะนี้แท้ๆเลย
นี่ครับมีรูครับถ้าแท้มีรูนี่ต้องมีรูทุกคลิปครับ
นะครับผม มีรูนี่แท้ อ่ะ
นี่
เอาวางมามันมีปัญหาช่องไหนนะคอกแคกหนึ่งช่อง ช่อง10
ช่อง10เขาแค่นิดเดียวครับ
สไลด์คอกแคกนะครับช่อง10ช่องเดียวนอกนั้นใช้ได้ปกติทุกอย่าง
ครับครับเปิด
เอฟเฟกต์ Lexicon เลยนะครับแท้ตัวนี้แท้นะครับ 4,700 บาทเท่านั้นนะครับค่าจัดส่ง200
ออก ครับ แท้ ครับ
บาท
ครับ
อันนี้อะไรนี่
ไม่ลอย
ไม่ลอยชัวร์อ่ะยกตัวไม้เอาตูดโชว์ดิหน่อยสิว่ามันเกรด
ไม่ลอย
A เลยตัวนี้
นี่
นี่นะครับนี่นะครับย้ายคลื่นได้ด้วยนะครับตัวนี้
ครับ
หัวเดิมนะครับผมถอดดูละ
ครับ
หัวแท้เดิมนะครับหัวเดิมๆติดมานี่ช่วย 24D มีชุดย้ายเสาด้วย 1,900 บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะ
ครับ นี่ อะแดปเตอร์
ค่าจัดส่ง100 บาทนะครับ กรุงเทพและปริมณฑล150 บาทค่าจัดส่งแพงจริงกรุงเทพยอมเลยนะครับผม
ครับ ไม่ลอย
ไม่ลอยชุดนี้
ชุดนี้
มาจากไหนถูกเทเรา
โอ้มาไกลครับมานี่มาไกลมากครับ
มาจากไหน
มาจากสหรัฐอเมริกาครับ
ทุกเตอชีวิต ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกต่างคนต่างอ่านไม่ออกพี่เป้กับผมยับ
อ่านไม่ออกครับ ครับ
โซนาเมลบางปูนเอ้ยเมร
นี่ครับ ราคานี้เอาไปเลยครับผม
1,200 บาทค่าจัดส่ง100
1,200 บาทครับ
บาท
ครับจะส่งบาท
อันนี้เสียงดีนะครับนี่ลองแล้ว
100บาท อย่างดี ครับ
20-30 เมตรนี่เกือบ40 เมตรได้นะครับตัวนี้นี่นะครับ
ครับ
1,200 บาทเท่านั้น
ครับ
โอ้
ไม้ลอยอีกตัวหนึ่งครับผม
อันนี้ของเซ
เซเนเซอร์
นชไนเซอร์นะครับผมเนาะ
อันนี้เซ็นนะครับแต่ซื้อสดได้ครับผม
ครับ
นี่
ไม่ได้ให้เซ็นนะครับแต่ขายสด
ครับผม สด
สี่เสานะครับอ่ะสี่เสา
เนี่ย
สี่เสาเนี่ย
นี่
มันไม่ค่อยอยู่นะครับนี่มัน
มันไม่อยู่นะครับ
หงายหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะหาวิธีเอากาวร้อนหยอดให้นะครับผมเสียงดีแถมกล่องให้ด้วยนะครับ
ครับ ตัวใหม่
เสียงดีมากตัวใหม่นะครับผม
ครับ
รับประกันเลยเสียงดีตัวนี้
เสียงดี
20-30 เมตรได้นะครับมาพร้อมกล่องอะแดปเตอร์ครบกล่องโปรยูโรนะครับไม่เป็นไรนะครับผมแถมกล่องให้
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ
ใส่ไปให้
เอาไปเลย
ตัวนี้ 2,300 บาท
ครับ
รวมส่งให้เลยไหมรวมส่งให้เลย
เอารถส่งครับ
รวมส่งไปเลย 2,300 บาทไมเซนโอ้
ครับ นี่
เสียงดีมากครับ
ครับเสียงดี
ตัวนี้ SKM 9,000 โอ้
ครับผม
ตัวนี้เหมือนแท้เลยอะสี่เสานี่
แท้ครับแท้ครับ
โอ้แท้บ่
ครับสติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดนะครับนี่
แท้ ไหน
สติ๊กเกอร์
ฮะ
ขาด ไม่อ๋อ
โอ้ใคร
มันไม่ขาดนะแต่
<laughs> พี่เป้เอาลิ้นเลียขาดเลยครับ <laughs> ชิบหายละเซ็งจะนับ
เลียขาดแล้วครับ ไม่ลอยครับสี่
ไม่ลอย
โอ้ไม่สาย
สายอยู่ไหนสายไม่มีโอเค
สายเดี๋ยววันหลังจะขายสายไม่ลอยครับผมโอ้ไม่
อันนี้ของคมสันโปรยูโร
ครับ
ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเลดแท้เลดแท้หรือเปล่าไม่รู้แต่เสียงดีมากนะครับสองตัวนี้อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับหัว
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นหัว SM58 ทั้งสองตัวนะครับ
ครับ
สี่ตัว พร้อมใช้งาน 800 บาท
ครับ 800ครับเอาไปเลยครับ
800 บาทค่าจัดส่ง100 บาทโอ้ถูก
ครับ ถูกมากครับแต่ผมลองแล้วครับเสียงหนามาก
ถือว่าถูก พี่เป้
ครับ
พี่เป้ โกดังนาดีซิสเต็ม
โอ้ไปซูริโซล่าครับผม
เปสุริโซลากนุยมิว
ครับยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อครับผม
<laughs> เอ๊ะเมื่อวานบอกผมเปลี่ยนชื่อแล้วว่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับยังไม่ได้จดทะเบียนเลยครับผม
เอ๊ะโอ้ ไม่ได้จดทะเบียน
ยังครับ
โอเคต่อไป
อ่ะ NTS ครับผม
NTS อะไร
LA 3,500ครับผม
LA อ๋อ LA อันนี้มาจาก
3,500
LA
ครับมาจาก A ครับ
NTS โอเค 3,500 บาทตัวนี้นี่เสียงดีครับดันได้แรงใช้ได้เลยนะครับ
ครับด้านกลาง
ตัวนี้ voice 3 นิ้ว18 นิ้วดอก 18 นิ้ว
ได้ครับ
voice 3 นิ้วนี่ดันได้ข้างละ2นะครับ
ข้างละสอง ครับ
ผมลองละนะครับผมเนาะดันได้จริงๆนะครับผมไม่ได้โม้
ครับผม
ไม่ได้โม้
อันนี้ครับผมนี่
สวัสดีอันนี้สวัสดีนี่
อันนี้น่าจะเป็นประกอบ
อันนี้ประกอบบอร์ด music
บอซิกครับ
บอร์ด มอดเฟส music อะไรสักอย่างนี่
นี่ครับของแท้ครับผมนี่ดู นะครับดูอุปกรณ์อะไรครับของแท้นะครับผม ของแท้
ตัวนี้หม้อ โอ้หมอจะนับหม้อใหญ่นะครับ ตัวนี้ 2,900 บาท
ครับ
ตำหนิไฟไม่ขึ้นนะครับเอาไปเช็คเองนะครับผม
ทั้งสองข้าง ครับ
balance เห็นว่า balance ไม่ได้ใช้หรือเปล่าหรือใช้เอา balance ใช้โอเคครับใช้ได้นะครับผมเอา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับครับ ครับผม
2,900 บาทเท่านั้น 18 นิ้วข้างละ 2 ได้เลยนะครับนี่
ครับสบายสบายเลยครับ
ได้เลยสบายเลยครับผมเนาะ
อันนี้หม้อหุงข้าวใหญ่ครับโอ้หม้อแปลงหม้อไฟ
2,900 บาท ตัวนี้ค่าจัดส่งผมคิดหนักหน่อยนะครับ ผมคิดราคาแพงหน่อยตัวนี้เอา ทำใจเลยครับผมตัวนี้สดี
ครับปลั๊กไฟ
ตัวนี้อะไรนี่
ปลั๊กไฟมีบลูทูธ
รีโมท ปลั๊กไฟมีบลูทูธ
ครับนี่
บลูทูธอะไร
มี บลูทูธเอาไว้เปิดเพลง
ไว้ใช้กับอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันนี่เจ้าของเพิ่งซื้อมาครับนี่เมื่อวันที่22เดือน4
นู่น
67ครับเชียงไพศาล
เดือนสี่เสียมไปสารโอ้ของ
ครับ ของใหม่เลยครับผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับนี่
เฮี ยร้านใหญ่สุรินทร์นะครับผมเอา
ครับ ของใหม่เลยครับนี่แถมรีโมทด้วย
นะครับ 1,200 บาทเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ครับผม
ใครซื้อ 1,200 บาทค่าจัดส่ง
ค่าส่ง100 บาทครับผม
100 บาทแถมกล่องให้ด้วย
ครับ แถมกล่องนี่มากับกล่องเลยครับผม
อ๋อแถมกล่องให้ด้วยเอ้ยตลับเมตรไม่เกี่ยวตลับเมตรของผมเฮ้ย
ครับ ครับเป็นโอ้ ฮะ
เดี๋ยวก็ถามซื้อมาตายเลย
ครบครับครบ NTS
โครนมาจากไหนนี่
ก็มาจากในร้านครับผม
ในร้านบ่
ครับ
มาอยู่นอกร้านเฉยเลยวันนี้
มาอยู่นอกร้านครับ
นะครับโครนเอ็นที800 บาท
ครับ800 บาทครับผม
800 บาทใช้งานปกติ
ใช้งานปกติครับนี่ดูตูดครับนี่นี่ตูด
โอ้ตลับตะเลนจะนาปินตะเลน
นี่ครับ เห็นไหมครับ
โอเค
โอเค
สวยงาม
ครับตัวละ 800 ครับผม
ข้างล่าง โครสของอะไรนี่
ไมโครเทค
โอ้ไมโครเทค
ครับไมโครเทค
ไมโครเทคเสียงดี NTS ไมโครเทคนี่เสียงดีทั้งคู่นะครับผมรับประกันเลยตัวละ800ค่าส่ง100 บาทต่อตัวอ๋อ
ครับผม ตัวละ 800 ครับ ใช้งานปกติ
อันนี้ CNC อู้สวยแท้
CNC นี้มาจาก
ส ภาพสวยมาก
อันนี้มาจากลาวนะครับผม
CNC
ครับ
เห็นได้ข่าวแว่วๆมาจากร้านไอมาจากเจ้าดังแถวนาดีนะครับไอขับเป้โกดังนาดีซิสเต็มนะครับผมอ๋อ
มาดีครับ โอ้ย
ครับเขาครองแล้วเขาบอกว่าเขาครองคนเดียวแล้วนะครับผมทางนาดี
ครับผม ครับ
นะครับผมอ๋อ
ใช้งานปกติ
1,100 บาทใช้งานปกติค่าจัดส่ง100
ครับผม
บาท
100 บาทครับ
เนาะสะได้ติด
อันนี้ตู้อะไรนี่
ตู้เจ้าดังตู้เจ้าดัง
ตู้เจ้าดัง อำเภอปราสาท
โอ้อำเภอปราสาทนะครับอามิงตู้อามิงปราสาทนะครับผม
อามิงลิศครับ
FC YouTube นี่รู้จักแน่นอนนะครับ
นี่
ตู้อามิงนะครับ
ครับนี่
ใบละ900 บาท
โอ้
นะครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับใบละ900คู่ละ
1,800
1,800ค่าจัดส่ง
ถ้าซื้อแยกใบละ900 ถ้าซื้อคู่หนึ่งเราให้
ครับแยก
1,800 บาทเท่านั้นนะครับผม
ครับใช่ครับผม ครับ
อ๋อในแถมซีครอมแหลมด้วยนะครับนี่อยู่ในนี้
ครับแถมไปเลยครับนี่
แถมไปเลย ตู้สวยนะครับฮะตู้สวย
เร็ก ตู้สวยครับ
ตู้สวยนะครับ
อันนี้เร็กครับเร็ก
ขายแรกด้วยบ่ แรกตัวนี้ลึกกี่นิ้วเมื่อกี้
ไม้ ลึก13ครับ 6U ลึก13ครับผม
6U ลึก13 นิ้วอ๋อ
ครับเดี๋ยวเปิดข้างในไส้ในดูครับ
นี่ ข้างๆปีกผีเสื้อ
นี่ นี่
ใสๆเลยเอาข้างในเปิดดูหน่อยสิ
นี่ เดี๋ยวข้างในเปิด
โอ้เมื่อยแขนแล้วพี่เป้เอ้ยผมเมื่อยแล้วครับผม
นี่ อู้สวยครับ
นะครับผมข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ โอ้ มีฟองน้ำให้ด้วยครับฟองน้ำดำๆ
นี่
สวยมากครับกันกระแทกอย่างดี
ฟองน้ำนะครับ มีฟองน้ำกันกระแทก
เอาเท่าไหร่ดีถูกๆไปเลยครับ
ตัวนี้ 1,000 บาท
โอ้1,000 บาทเอาโอเคครับ
1,000 บาทเอา
เอา 1,000 บาทก็ขายครับ
นะครับเอา 1,000 บาท เดี๋ยวน็อตผมหาใส่ให้นะครับน็อตเนาะน็อตหาใส่ให้นะครับผมเนาะ
ครับผม ครับ
โอเค
ครับ
ไอ้เหล็กข้างล่างแล้ว
ข้างล่างก็ขายเหมือนกันครับ
เหล็กข้างล่างนี่สีดำสองอัน ลึกกี่นิ้วนี่
ลึกกี่นิ้ว เดี๋ยวผมจะวัด
3U หรือ 4U นี่
ตัวนี้น่าจะ
3U
3U
3U ลึก อ่ะ วัดแล้วนะครับ
3U ลึก 24 ครับผม
3U ลึก 24 ใส่ตระกูลวาเทคได้เลยนะครับผมเนาะ
อยู่สองแท่น
ใบละ
ใบละ
สีดำนะครับ เฉพาะสีดำสองใบเนี่ยใบละ 1,300 บาท
ครับ
นะครับ เอา เหลือสองใบสุดท้ายนะครับผม หลุดจอง
หลุดจอง
นะครับ จองลม เจ้าของจองลม จองลมได้ลมไปกินเฉยเลยนะครับ ได้ลมไปใช้งานแทนนะครับผมอ่ะ
ครับ
โอเค แค่นี้พอมั้งนี่
ครับ แค่นี้พอครับ
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไม่มีกำลังฤทธิ์นะครับผม อ่ะ ตามนั้นแหละครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้สั้นๆ นะครับผม เล็กน้อยถึงปานกลาง จะปิดร้านกลับบ้านกันแล้วนะครับผมเนาะ
ครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้พี่เป้ว่าไง กราบลา สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม